สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้มาดูสูตรเด่นบนชุดสามดาวนะคะ อาจารย์จะวางสูตรนี้ชุดนี้ให้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยไปตามชุดอมตะตลอดชีพนะ มีอีกประมาณ ห้าหก สูตรที่เดินดี เดี๋ยววางให้ในคลิปเดียวกันเลยเหมือนงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม แต่ในสูตรสามดาวนี้อาจารย์แยกไว้ให้ตลอดนะคะ เพราะว่าเวลาดูจะได้ไม่สับสนนะ อันนี้ของวันที่สองนะสองพฤษภาคม อาจารย์จะย้อนไปให้ดูถึงเอ่อสองงวดนะสองงวดอ่ะดูตัวนี้ก่อนละกัน เริ่มต้น ชุดเด่นบนชุดสามดาวนะคะ งวดที่ออกสี่แปดหนึ่งสูตรที่หนึ่งนะ เข้าเลขแปดสูตรที่สองเข้าเลขสี่สูตรที่สามเข้าเลขหนึ่งก็จะมีสี่แปดหนึ่งเนี่ย อันนี้จะได้สามดาวโดยปกติทั่วๆไปสูตรนี้ได้สามดาว คือได้สามดาวบ้างสองดาวบ้างดาวดาวหนึ่งบ้างนะ ส่วนแล้วแต่ว่าตัวชนตัวไม่ชนนะงวดที่แล้วอาจารย์ก็ตามต่อแล้วก็เน้นสูตรเนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่าเพื่อนๆเขาหลุดมาแล้วก็กลับมาเข้าแล้ว แต่สูตรนี้จะยังไม่หลุดงวดนี้อาจจะหลุดก็ได้ อาจารย์ยังเขียนไว้นะว่าอาจหลุดนะ เป็นด้วยด้วยดินสอไว้ให้นะ ก็หลุดจริงเลยนะท่านผู้ชม ออกมาที่ห้าเก้าแปดสูตรนี้หลุด อันนี้ก็คือเข้าก่อนนะ เข้า เข้า แล้วก็เข้านะ อันเนี้ยหลุดนะคะ แล้วสูตรที่สองนี้ก็เข้า สูตรที่สามก็เข้า งวดที่แล้วนะ มีตัวชนก็คือเลขห้านะคะ เลขห้าก็เป็นเลขที่อาจารย์ให้เป็นตัววิ่งด้วยนะ เลขห้าเลขห้ากับเลขเก้านี้เป็นตัววิ่งงวดที่แล้วนะ ออกมาที่ห้าเก้าแปดสามตัวนี้ จะมีสูตรที่สองนี้ได้เลขห้าสูตรที่สามก็ได้เลขห้าอ่าก็จะได้ดาวเดียวนะคะ แต่ว่าหลุดไปหนึ่งสูตรอ่า เอฟ ซี อยากจะดูตามต่อนะ เห็นไหมคะ พวกเนี้ยเคยหลุดนะ หลุดแล้วกลับมาเข้า เดี๋ยวให้ดูสถิติของเก่านะ ดูตัวนี้ก่อนใส่สีให้เรียบร้อย นี่คือของ อันนี้คืองวดใหม่นะ และย้อนให้ดูสองงวดอ่ะ อันนี้ก็คือห้า ออกมาได้ห้าตัวเดียวนะคะ ห้าตัวเดียว ได้ไปหนึ่งดาวห้าเก้าแปดตามนี้เลยเนาะ อันนี้มาดูสถิติเลย เดี๋ยวอาจารย์ลดตรงนี้นิดนึง เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอนะท่านผู้ชม อาจารย์จะให้ดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะคะ สูตรที่หนึ่ง มีทั้งหมดสามสูตรนะ แฮชแท็กหนึ่งเลย แฮชแท็กสอง แล้วก็แฮชแท็กสาม สามสูตรนี้เดินเหมือนกันคือบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะ สามดาวสูตรแรกนะ จากที่ไม่เคยหลุดนะคะ สูตรที่หนึ่ง นี่เลยอาจารย์จะสไลด์ให้ดู เป็นสูตรเดินค่อนข้างดีนะ ระยะทั้งหมดก็ เท่าไหร่คะ หนึ่งสองสามเหมือนกันเลยเนาะอันนี้ อ่ะ ไปไปเนี่ยไหมเดินดีนะ พอสี่แปดหนึ่งก็ยังเข้าเพื่อนๆก็มีหลุดไปแล้วนะหนึ่งสองสามนะออกห้าเก้าแปดต้องบวกเลขตัวแทนนะหรือว่าอาจจะบวกสองบวกอะไรก็แล้วแต่อย่าแต่แต่ยังไม่ปรับเป็นสูตรสี่ตัวนะยังอยู่ที่สามตัวอยู่ทำหลุดไปก่อนนะคะงวดนี้ก็ได้หนึ่งสองสามเหมือนกัน หนึ่งสองสามเลขที่เราหมายตาไว้ก็ยังยังมีนะเลขสองหรือว่าเลขสาม แล้วก็ถ้ามันบวกเลขตัวแทนเป็นห้าจะเป็นแปดมันก็จะเข้าตัวนี้แต่ว่าสูตรมันหลุดนะทำหลุดไปก่อนงวดนี้ก็ใช้เหมือนเดิมคือหนึ่งสองสามนะคะสูตรที่หนึ่งนะหนึ่งสองสามอาจารย์เขียนให้ก่อน ล็อกเดิมเลยนะ สามตัวนี้เผื่อจะกลับมาเข้า สามตัวมันก็จะเลือกง่ายกว่าสี่ตัว หรือจะหลุดต่อไปแล้วก็หาทางปรับว่าจะปรับตัวไหนให้มันเข้าทั้งสองงวด จะจะอาจจะไม่ได้บวกห้าอาจจะสามบวกสองเป็นห้าหรือว่าสามบวกสี่สามบวก กับหกเป็นเก้าอะไรอย่างนี้ยังยังบวกไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าต้องให้หลุดไปสักงวดสองงวด สองงวดถึงสามงวดก่อนนะแล้วแล้วจะมองเห็นตัวปรับนะคะ อ่า เลขวิ่งตัวเดียวนะคะเลขสองอาจารย์สอนไปแล้วนะเลขสองนี่นะ แล้วก็เลขสามกับห้าก็เด่นเหมือนกันมาตัวหนึ่งนะ สองตัวนี้ก็อาจจะเข้าหรือหลุดอันนี้ก็เดี๋ยวดูต่อต่อไปก่อนนะเพราะว่าสูตรยังหลุดอยู่ แล้วมาดูสูตรที่สองสามดาวสูตรที่หนึ่งเก็บไปก่อนเลย ต่อไปสามดาว หนึ่งสองสาม อันนี้ดูสูตรไหนเนี่ยสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งสูตรหนึ่ง อ่ะ ทำไมอาจารย์หยิบแต่สูตรหนึ่ง สูตรสองอยู่ไหน เกิดเรื่องใหญ่แล้ว อ่ะ สูตรสาม เดี๋ยวอาจารย์ขอหาสูตรสองแป๊บนะ มีแต่สูตรสาม อ่ะ เกิดอะไรขึ้น สามดาว ที่หายากอยู่นะ โอ้โห สามดาว ว่าหามาได้แล้ว นี่ เจอแล้ว สูตรสอง อันนี้สามดาวสูตรสอง ที่ได้ห้าหกเจ็ด เจอแล้วท่านผู้ชม สูตรที่สองสามดาว เออ งงจริงนะ สูตรนี้หลุดนะท่านผู้ชมหลุดไป หนึ่งงวดก็คืองวดที่ออกหกสองหก แล้วก็กลับมาเดินนะก็คือสูตรนี้อันนี้คือสูตรสองนะ เก้าศูนย์สามนี่ไล่มาเลยสามตัวนี้เดินดีนะเดินดียังอยู่ที่สามตัวแล้วก็ เก้าศูนย์หนึ่งถ้านับเรียงตัวไปก็เก้าศูนย์หนึ่งสองมันจะออกหกสองหกนี่มันจะเข้านะแต่ว่าอาจารย์ยังไม่ปรับนะ อันนี้ทำเป็นหลุดไว้ก่อนนะหลุดนะแล้วต่อมาก็จะเป็นสี่แปดหนึ่งออกมาสองสามสี่แล้วนับเรียงตัวก็สองสามสี่ห้ามันยังกลับมาเข้าที่สามตัวด้านหน้าอยู่ก็คือสองสามสี่นะ สองสามสี่ออกสี่แปดหนึ่งเนี่ยสองสามสี่ออกสี่แปดหนึ่งนะแล้วงวดต่อมาก็ห้าหกเจ็ดออกห้าเก้าแปดนี่ยังเข้าอยู่ถ้านับไปก็เรียงไปเลยนะเจ็ดแล้วก็แปดก็เข้าสองตัวเลยนะอันนี้คือเข้านะนี่เข้าห้าเข้าแปดเลย นี่นะคะ อันนี้เราเราดูแค่สามตัวนี้เป็นจะเข้าอยู่ก็คือห้าห้าหกเจ็ดแล้วงวดนี้ก็เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า จากที่หลุดนะ ถ้าปรับสี่ตัวจะเข้าทุกงวดนะยังยังไม่ปรับเนาะเอาไว้อย่างนี้ก่อน เน้นเจ็ดแปดเก้าถ้าตัวสุดท้ายนี่ก็เป็นศูนย์เนี่ย เพราะมันจะนับเรียงตัวเจ็ดแปดเก้าอยู่โอเคอาจารย์เขียนไว้ก่อนนะ เจ็ดแปดเก้าชอบชอบแปดชอบเก้าเนาะ จุดที่สองใช่ไหมเจ็ด แปดเก้าอ่ะ อันนี้ก็ชอบแปด ชอบเก้าอ่ะ ตอนนี้สูตรที่สาม สูตรที่สาม ก็คือหลุดเหมือนกันนะหลุดในงวดที่ออกหกสองหกพอสี่แปดหนึ่งก็กลับมาเดิน อาจารย์ก็จะยังไม่ปรับเพราะว่าไม่ทราบจะบวกแบบไหนจึงจะจึงจะเข้าทุกสูตรทุกงวด ก็คือเก้าศูนย์สามเท่ากันนะ เริ่มที่เก้าศูนย์สามและสามดาวเนี่ยเดินมาด้วยกันเลยเนาะ โอ้แต่ก่อนเดินดีนะสูตรนี้ดังนะสามดาวเนี่ยเนี่ยเจ็ดแปดเก้าออกหกสองหก ถ้าเราบวกสามใช่ไหมเป็นสิบสองมันถึงจะเข้าหรือจะบวกอะไรก็ยังไม่ทราบอันนี้ยังไม่ได้บวกนะก็กลับมาเข้าที่เดิมคือศูนย์ หนึ่ง สองแล้วสี่ แปด หนึ่งเข้าในสามตัวแรกนี่นะ ถ้าบวกสามมาหรืออาจจะต้องบวกเป็น อะไรที่ไม่ได้เลขหกก็ได้แล้วดูก่อนเพราะว่ามันยังไม่หลุดอีก หลุดไปงวดนี้หลุด อันนี้ก็กลับมาเดิน ศูนย์ หนึ่ง สองออกสี่ แปด หนึ่งเข้าสาม สี่ ห้า สามตัวนี้ยังไม่ได้ปรับนะ ตรงนี้จะยังไม่ปรับ ก็ เก้า ห้า เก้า แปดนี่เข้าอีกอ่ากลับมาเดินเหมือนเดิมเลยว่านี้เอาของเก่าก่อนนะหนึ่ง สอง สาม จะยังไม่ปรับนะเพราะว่าถ้าปรับมันจะต้องเข้าทั้งตัวที่หลุดตัวนี้แล้วก็หลุดตัวนี้ด้วย ต้องให้เข้าทุกสูตรเอ้ยทุกงวด อ่าหลุดแล้วกลับมาเข้าสองงวดเหมือนกันเลยเห็นไหมแล้วอันเนี้ยมันยังไม่หลุดอาจารย์บอกอันเนี้ยไม่หลุดแต่ไอ้พวกนี้หลุดกลับมาเข้าไอ้นี่ไม่หลุดอาจจะหลุดงวดนี้อ่าเพื่อเพื่อนๆเขาหลุดไปหมดแล้วอาจารย์บอกแบบนี้งวดที่แล้ว วันนี้ก็หนึ่งสองสามล็อกเดียวกันเลยเนาะ หนึ่ง สองสาม อ่าตัวที่เราไม่มองเลยเนาะคือเลขหนึ่งไม่แน่นะท่านผู้ชมเผื่อมางวดนี้แล้วยุ่งเลยเนาะ มองแต่สองกับสามสองกับสามไอ้หนึ่งสองสามเนี่ย ก็ ก็ซ้ำกันนะ ถ้าสูตรนี้เข้าอันนี้ก็เข้าไปด้วยเลย ถ้าอันนี้หลุดอันนี้ก็จะต้องหลุดตาม หลังจากที่เข้ามาแล้วสองงวด ใส่เครื่องหมายถูกกันนะสองงวดสองงวด งวดนี้จะไงต่อไปก็ตามนี้เลยนะ เลขวิ่งตัวเดียวเลขสอง สามกับห้ามาตัวหนึ่งนะแล้วก็หกกับหนึ่งมาตัวหนึ่งหกกับหนึ่งมาตัวหนึ่งอ่ะ เป็นสูตรสองตัวมาตัวที่อาจารย์สอนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสูตรย้อนงวดสูตรเด่นบนแบบปกติทั่วไปนะสองสูตรคิดไม่เหมือนกันแต่ได้เลขตัวเดียวกันนั่นก็คือสอนไปหมดแล้วนะ อยู่ที่ดุลพินิจของ เอฟ ซี แล้วก็มี เอฟ ซี บางท่านขอมานะคือ ดับบนร้อยสิบหน่วยทุกหลักอ้าวอาจารย์บอกไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะแสดงว่าดูไม่ครบทุกสูตรเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์บอกให้ใหม่นะคะอันนี้ก็คืองวดที่หกสิบสามให้ดูแค่นี้นะ ตั้งแต่ งวดที่ห้าสิบเอ็ดยาวมาเลย จนถึงงวดที่หกสิบสามอันนี้คือไม่หลุดเลยถ้าไปเปิดดูก็คือไม่หลุดไม่ต้องดูแล้วนะคะ งวดที่แล้วให้ไปเลขสองออกห้าเก้าแปดอยู่งวดนี้เลขสี่แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งซึ่งเดินมาทั้งหมดยี่สิบงวดก็คือเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมนี่เลขเจ็ดเห็นไหม เจ็ดก็คือเลขวิ่งตัวเดียวนะอาจารย์ถึงไม่ชอบนะหลายสูตรอยู่นะที่ทำแล้วมันเอาอยู่นะ เนี่ยเลขเจ็ด เดี๋ยวดูนิดนึง อันเก่าจะครบป่ะ โอเคนี่แหละที่ให้ดูนะอะไรยี่สิบงวดแล้วเอาอยู่นะจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเลขเจ็ดเขียนไว้ให้ เจ็ด เจ็ดนะนี่ก็คือ ส่งลูกศรมาเลย ยี่สิบงวด ตรงนี้ก็คือ หกสิบสามงวด ต้องเขียนงวดไว้ด้วยนะ เดี๋ยวคนนึกว่าให้หวย หกสิบสามงวดกับยี่สิบงวดอ่ะ แล้ว ตัวมายากของครบสามตัวบนก็คือสี่กับศูนย์มันซ้ำกันไงที่อาจารย์บอกมันไม่ได้เลขเพิ่มเติมขึ้นมามันก็เลยหนึ่งสองสาม ได้หนึ่งสองได้สามตัว ตัวมายากได้สามตัวก็คือสี่กับศูนย์แล้วก็ สี่กับเจ็ดนี่ก็จะเป็นสี่ศูนย์เจ็ดนั่นแหละ นะสามสามตัวนี้ เลขสี่ซ้ำนะแล้วก็เลขเจ็ดเลขศูนย์ ถ้าหากมาหลุดอะไรไปยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เลย สองพฤษภา สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรเด่นบนนะชุดสามดาว ขอมาก็จัดไปให้นะจะ มีตัวไหนจะเข้าวินนะก็ลองเช็คดู เลขสองนี่ก็สวยนะท่านผู้ชมเนาะสองแปดสองเก้าหรือว่าสามแปดสามเก้า เป็นคู่โต๊ดนะที่พูดเนี่ยไม่ใช่คู่ท้ายนะคู่ท้ายยังไม่ทราบเลยว่าจะเป็นตัวไหน ขอมาก็จัดไปเนาะแล้วเดี๋ยวเหลือสูตรสำคัญสำคัญอีก ก็จะมี พวกสูตรอะไรสูตรแปดสอง สูตร คู่เงินหนึ่งนะ สูตรยอดนิยมหนึ่ง ก็ยังเข้าอยู่นะยอดนิยมสองก็เข้า อมตะตลอดชีพอะไรพวกนี้เลขนิมิตเนี่ยประมาณสัก เดี๋ยวอาจารย์คัดลงไปให้สักห้าสูตรแล้วกันแล้ววางไว้ในคลิปเดียวกันเลยงวดที่แล้วอาจารย์วางทีเดียวสิบเอ็ดสูตรเลย รวมทั้งเอายกตัวนี้ไปที่เอาไปให้ดูด้วยนะเป็นสามสูตรนี้ก็เป็นสูตรคลิปสูตรที่หนึ่งทั้งหมดสิบเอ็ดสูตรจำได้อยู่นะวางให้ทีเดียวเลยเป็นเด่นบนนะสิบเอ็ดสูตรเลือกกัน ตาหูลายหมดเลยนะท่านผู้ชม ก็หวังอยากจะให้ เอฟ ซี ถูกกันแหละไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะ เพราะว่าแต่ละสูตรก็ยุ่งยากสับสนใช่ไหม มันไม่ได้มาทางเดียวกันเน่ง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 จะจะเลยเราต้องการแค่ห้าตัวเริ่มต้นแล้วก็จากห้าตัวคัดสามตัวเป็นหวยพวงนะ หวยพวงแล้วก็ หวย หกกลับนะสามตัวหกกลับแบบนี้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ฝากนะไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะ แล้วก็ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีค่ะ